ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AJ Autos วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถครอบครัวรุ่นใหม่ ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากนั่นก็คือ BYD M เก้า MPV ปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ จากค่าย BYD ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์หรู และความคุ้มค่าที่น่าจับตามองเหมาะทั้งการใช้งานครอบครัว และเชิงธุรกิจอย่างแท้จริง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก BYD M เก้า MPV สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์หรูหราทันสมัยผสมความเรียบและความพรีเมียม ได้อย่างลงตัวด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ให้ความสว่างชัดเจน และดูโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวรถดูยาว และกว้างให้ความรู้สึกมั่นคงไฟท้ายเลดแนวยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเพิ่มความหรูในตอนกลางคืนล้ออลลอยขนาดใหญ่ช่วย เสริมภาพลักษณ์รถ MPV ระดับผู้บริหารอย่างชัดเจน ตัวถังถูกออกแบบ ให้ลู่ลมลดแรงต้านอากาศส่งผลดีต่อทั้งความเงียบและอัตราการใช้พลังงาน ในด้านสมรรถนะ BYD M เก้า MPV สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า และไฮบริดขั้นสูงของ BYD ให้พลังงานที่ลื่นไหลเงียบ และตอบสนองทันใจอัตราเร่งทำได้ดีแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มสบายเป็นหลักเหมาะกับการเดินทางไกล และการโดยสารหลายคนแต่ยังคงความมั่นคงในความเร็วสูงระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมี มาให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉิน และเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ BYD M เก้า MPV สองพันยี่สิบหก เบาะนั่งแบบ Captain Seat ในแถว สอง ให้ความสบายระดับ First Class ใช้วัสดุคุณภาพสูงนุ่ม และรองรับสรีระได้ดีพื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งได้สบายทุกแถว เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือการใช้งานแบบ VIP Dashboard มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ระบบ Infotainment ทันสมัยรองรับการเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนระบบเสียงคุณภาพสูงระบบปรับอากาศแยกโซนหลายจุดทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอด การเดินทางนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของจำนวนมาก ตอบโจทย์การใช้งานจริง ในเรื่องของราคา BYD M เก้า MPV สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย เมื่อเทียบกับ MPV หรูจากแบรนด์คู่แข่ง โดยให้เทคโนโลยี และออปชันที่คุ้มค่าเกินราคาเหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวขนาดใหญ่รถรับรองผู้บริหารหรือรถใช้งานเชิงธุรกิจที่ต้องการภาพลักษณ์หรูและต้นทุนการใช้งานที่ประหยัด โดยรวมแล้ว BYD M เก้า MPV สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะความสบาย และความคุ้มค่าถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมาก ในตลาด MPV ยุคใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเดียวที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานรุ่นนี้ ไม่ควรมองข้ามฝากติดตามช่อง AJ Autos เพื่อรีวิวรถใหม่ๆ แบบเจาะลึกกันต่อไปแล้วพบกันในคลิปหน้า